คุณเป็นไหม นอนไม่หลับตื่นมาก็จะมีอารมณ์หงุดหงิดกลายเป็นเช้าที่ไม่สดชื่น ถ้าคุณดูคลิปนี้จนจบ คุณจะรู้ทันทีว่าสาเหตุมาจากอะไร สวัสดีค่ะ จิราพรวงศ์วินิจฉัยค่ะ ต้องบอกเลยว่าการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนั้น เป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งในการใช้ชีวิต โดยปกติคนเราควรนอนหลับเป็นเวลา เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงนะคะ แต่คุณเคยเป็นไหมคะ พยายามนอนเท่าไหร่ก็ยังนอนไม่หลับ ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะนอนหลับ หรือว่านอนหลับไม่สนิท หลับหลับตื่นตื่นทั้งคืน ต้องบอกว่าโรคนอนไม่หลับเป็นกันเยอะมากเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่า เจ็ด สาเหตุของการนอนไม่หลับมีอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะ เรามาดูกันว่าตอนที่คุณนอนเนี่ยมีเสียงดังรบกวนหรือว่ามีแสงสว่างเกินไปไหม ข้อที่สองนะคะ ถ้ามีอาการเจ็บป่วย ปวดท้อง ปวดกล้ามเนื้อ หรือมีอาการไอ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้รบกวนการนอนของคุณได้เช่นกันค่ะ ข้อสามนะคะ ดูว่าคุณมีความเครียด วิตกกังวล หรือมีอาการซึมเศร้าอะไรหรือเปล่าค่ะ ดื่มแอลกอฮอล์ คาเฟอีน ชา กาแฟ สูบบุหรี่ หรือใช้ยาบางชนิดก็อาจส่งผลเกี่ยวกับการนอนหลับได้ค่ะ ข้อห้านะคะ ข้อนี้คิดว่าทุกคนก็เคยเป็นค่ะ ตอนดึกแล้วหิว ก็เลยทำให้นอนไม่หลับ หรือบางครั้งเราทานแล้วอิ่มมากเกินไป จนทำให้มีอาการแน่นท้อง นอนไม่หลับค่ะ ข้อหก ภาวะการนอนหลับ เช่น เอ่อ นอนละเมอ ฝันร้าย ก็นอนไม่หลับ ทำให้เป็นนิสัยได้นะคะ ส่วนข้อสุดท้ายหน้าที่การงานที่ต้องเปลี่ยนแปลงเวลานอนอยู่สม่ำเสมอ เช่น เอ่อ พยาบาลหรือยามนะคะ ต้องมีการเปลี่ยนกะ ทีนี้ร่างกายเราก็จะปรับตัวไม่ทันค่ะ ว่าต้องนอนกี่โมง นั่นเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับการนอนไม่หลับได้เช่นกันค่ะ เป็นยังไงคะ รู้สาเหตุกันแล้วว่าอะไรที่ทำให้เรานอนไม่หลับบ้าง ถ้าเป็นที่สภาพแวดล้อมหรือพฤติกรรม เช่นการดื่มกาแฟ ก็ลองปรับดูนะคะ แต่ถ้าเกิดจากโรคทางจิตใจ เช่น โรคซึมเศร้า โรคประสาทตื่นตัวผิดปกติ ก็แนะนำให้พบแพทย์นะคะ เพราะถ้าคุณนอนไม่หลับ ติดต่อกันนานกว่า สาม วันต่อสัปดาห์ เป็นระยะเวลามากกว่า หนึ่ง เดือน จะส่งผลต่ออารมณ์ สมาธิ ความจำ ความเครียด และจะส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานได้ค่ะ ดังนั้นไม่ควรนิ่งนอนใจ ควรหาสาเหตุให้เจอ ทำการป้องกันและก็รักษาอย่างถูกต้องนะคะ หากคุณฟังคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วถ้าใครอยากให้เรานำเสนอปัญหาสุขภาพด้านใด เพียงแค่พิมพ์คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะคะ เราจะมาไขข้อข้องใจให้ทุกคนได้ทราบใน อี พี ต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ